สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผม Prapat Fam channel แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม stick war แล้วนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 51 กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดรายสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับ เป็นโหมดรายสัปดาห์วันที่ 2 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดูแต่ละนี่ว่าได้อะไรนะ เปิดดูปุ๊บได้เพชร นี่ได้อาจินองไฟเดอร์ด้วยนะแล้วก็ได้ขุดทองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรื่องเกมกันนะครับ เข้าสู่โหมดรายสัปดาห์แล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเล่นดัง 446 กันนะครับ เพราะว่า 445 เราเล่นเนาะ อัพเลยมีที่อัพเลเวลแค่ 11 นะ เดี๋ยวเราอัพนับธนู แล้วก็อัพนักขุดทอง แล้วก็อัพนักหอกของเรานะครับ โอเค เราก็อัพไปเลยนะครับ นี่อัพนักหอกแล้วก็อัพนักหอกอย่างเดียวแหละ เพราะว่าเราต้องได้ตัวนักหอกถึกๆนะครับ เอาชีวิตรอดจากการโจมตีเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวถ้าพระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บนะครับ อันนี้ก็จะมาโจมตีเราเลยนะ โอ้มีตัวนักดาบใหญ่ๆด้วยนะของเขาอ่ะ แต่เราก็ไม่กลัวนะครับ เราก็จะซื้อนักขุดทองแล้วก็ สร้าง กองทัพของเรากันนะ จังหวะนี้เราช่วยขุดทองกันนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นฝั่งศัตรูของเมื่อกี้นะ เราไม่ควรไปโจมตีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปโจมตีปุ๊บ เขาบอกว่าเหมือนเราพร้อมแล้ว เขาก็เลยจะมาโจมตีเราแล้วนะ แต่เราไม่ต้องเปิดก่อนนะ เพราะอันนี้ถ้าเราเปิดปุ๊บแบบ กองทัพของเรามีน้อยนี่เรากลับแพ้แล้วนะครับ จังหวะนี้เราก็มาขุดทองเรื่อยๆกันนะครับ นี่มาขุดทองก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสร้างกองทัพ เดี๋ยวเราก็จะซื้อนักขุดทองไม่ใช่นักขุดทองสินักหอกนะครับ โอเค เราก็ช่วยขุดทองเรื่อยๆเลยนะครับ ขุดเรื่อยๆเลยนี่ เดี๋ยวเราก็แบบเราสร้างกองทัพไม่ได้นะ ถ้าเราสร้างกองทัพปุ๊บ เราก็พร้อมที่จะแบบโจมตี แต่ไม่อย่างนั้นเราก็รอให้แบบพระอาทิตย์ขึ้นนะ เขาเข้ามาโจมตีคนเดียวนะครับ จังนี้เราก็มาช่วยขุดทองกันนะครับ ขุดทองเรื่อยๆกันนะครับโอเค เราก็ขุดเรื่อยๆนะครับ โอ้จังหวะนี้เขาบุกมาแล้วหรือเปล่า อุ้ย อ๋อ อันนี้เป็นตัวที่บุกมาก่อนนะครับ โอ้คิดว่าเป็นกองทัพใหญ่ๆเมื่อกี้นะตกใจหมดเลย ไม่ใช่ แต่มันเป็น ตัวที่แบบบุกมาเองนะ โอ้เขาปล่อยมาอยู่นะ เขาปล่อยมาบุกอยู่ เขาบอกว่าเงียบเหงาเกินนะ ถ้าไม่บุกมาก็เงียบเหงาเกิน นี่เขาก็ปล่อยมาบุกเหมือนกันนะ เปิดก่อนละเขาเปิดก่อนละ เปิดก่อนได้ปุ่นละ เดี๋ยวก็โดนละ เปิดก่อนได้ปุ่นละ ก็มาขุดทองต่อนะ ขุดทองเรื่อยๆ อาจจะเงียบเหงานิดหนึ่งนะ นี่ฝั่งศัตรูเขาบุกมาอยู่ นี่พร้อมที่จะบวกมาดิแทง แทง มาดิ แทง ตาย อุ้ยดาบเท่มากเลยนะ มีดาบใหญ่ๆด้วย พระอาทิตย์ก็สวย เอ้ยพระอาทิตย์สวยว่ะ พระจันทร์ก็สวยเหมือนกันนะ มาจังหวะนี้เราก็มาสร้างกองทัพของเราเรื่อยๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วเนาะ นี่ทางภาคเหนือนี่ก็หนาวแล้ว ส่วนภาคอีสานก็แบบหนาวแล้วเหมือนกันหรือเปล่า ใครอยู่ภาคอีสานก็สามารถแบบบอกได้นะครับ นี่ AFC ทุกท่าน นี่จังหวะนี้เราก็มาบวกต่อนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนี่ตายถ้าตายปุ๊บเดี๋ยวเรามานอกเรื่องเหมือนเดิมภาคเหนือก็หนาว อากาศก็กำลังดีเลยนะครับนี่ส่วนภาคอีสานก็แบบไม่รู้เหมือนกันนะ FC คนไหนอยู่ภาคอีสานก็สามารถแบบคอมเมนต์มาได้นะครับส่วนภาคใต้นี่ได้ข่าวว่าเหมือนน้ำจะท่วมหรือเปล่าใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราก็มาเข้าเกมเหมือนเดิมนะ เรานอกเรื่องด้วยเข้าเกมมาด้วยยิงเข้าไปใส่เข้าไปมาศัตรูแค่นี้พร้อมบวกนะครับมาดิใส่หึงโดนมาเอ้ยอย่าไปโจมตีอย่าไปโจมตีอย่าเพิ่งไปเปิดเพราะว่ากองทัพของเรายังไม่พร้อมนะครับถ้าเราโจมตีปุ๊บนี่เขาบอกว่าน่าจะเขาแบบเมื่อเราพร้อมแล้วเขาจะมาโจมตีแล้วนะจากวันนี้เราก็แบบรอก่อนนะครับสร้างกองทัพเรื่อยๆก่อน ถ้ากองทัพของเราได้เมื่อไหร่เราก็จะพร้อมที่จะโจมตีเมื่อนั้นนั่นแหละมา ขุดทองเรื่อยๆนะอุ้ยมาอีกแล้ว ไม่สี่นะอันนี้มานี่สี่หรือว่าห้าก็ช่างมาเถอะมานี่ใส่เขา ใส่หมดนะครับ เข้ามาอีกครับปึกก่อนได้ปวดนะครับ นี่ตอนนี้กำลังของเรามีแค่27ส่วน50นะ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ไปกวนติงเลยดิ มาดิ เปิดก่อนเหรอเดี๋ยวโยนหอกใส่แม่ง โยนหอกใส่อุ้ยนี่เห็นไหม พอเราแบบไปกวางปุ๊บอะเขาจะมาโจมตีเลยเขาไม่รอพระอาทิตย์ครึ่งแล้ว จากนี้ก็ไม่เป็นไร บวกเลยมาใส่เข้าไปครับนี่ใส่เข้าไปธนูของเราก็ยิงนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย กดโกรธดิใส่เข้าไป มาดิมาดิ ยิงใส่เข้าไปมาแค่นี้เหรอกลัวซะที่ไหนมาดิไอ้นั่นดาบใหญ่ๆไม่ไหน ไอ้นั่นดาบใหญ่เหรอตายมาตาย ตาย แพ้แล้วโอ้ชนะวิกูด เดี๋ยวเราก็มาเดินเรื่องกันต่อเลยนะครับใช้เวลาแค่4 นาทีนะเพราะว่าเราไปเปิดก่อนนะเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขามาเปิดก่อนแต่เราอะไปกวนติงก็เลยแบบจัดการเลยมา จากนี้447กันนะครับมาดัง447เราก็จะมาอัพนักของทองนี่ แล้วก็อัพธนูพลธนูของเราแล้วก็พลหน้าหอกนะพลหน้าหอกของเราก็อัพ เลสองนะครับเลสองนี่เดี๋ยวเราจะไปอัพหน้าดับดีกว่านี่ โอเค อยู่รอดจงถึงพระอาทิตย์ตกเมื่อกี้คือรอพระอาทิตย์ขึ้นค่อยโจมตีนะแต่อันนี้คือ สู้จนกว่าพระอาทิตย์จะตกนะเพราะว่าฝั่งศัตรูเขาก็จะบุกมาเรื่อยๆนะเราไม่รู้ว่าต้องมาเจอตัวยักษ์หรือว่าตัวพ่อมดหรือว่าจะเป็นตัว อะไรไม่รู้นั่นแหละแล้วแต่เลยหรือว่าจะเป็น ซอมบี้หรือว่าจะเจอแบบตัวพลธนูหรือว่าจะเจอยักษ์เจอหน้าดาบเจออะไรเราไม่รู้นะเราก็แบบรอสู้อย่างเดียว รอจนกว่าพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกปุ๊บนี่เขาจะแบบไม่มาโจมตีแล้วนะแต่วันนี้เราก็มา ช่วยขุดทองเรื่อยๆเลยนะนี่มาดูอุ้ยนั่นดาบของเขาใหญ่มากเลยอะ แต่วันนี้ใหญ่ก็ไม่เป็นไรก็ปวดหมดดีครับมาดีครับสาเหตุที่เราวิ่งอ้อมนะเพราะว่าเราจะมาโจมตีอย่างนี้ ใส่เข้าไปมาแล้วก็หลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้ก็ตายดีครับถ้าอย่างนี้ก็ตายดีครับผิดที่ผิดที่เดี๋ยวเราจะใช้พลธนูยิงนะเดี๋ยวเราจะมีตัวหลอดล่อนะให้มาตามมาแล้วพลธนูยิงฟรีนะถ้ายิงด้านหลังอ่ะมันจะทำให้แบบศัตรูตายง่ายนะนี่ นี่ยิงหัวหนึ่งดอกมาดิกระโดดใส่หือตายจะเก่งแค่ไหนก็มาดิครับใส่หมดดิครับ พลธนูเหรอเราก็ต้องบังก่อนนะ พลธนูประทับธนูเลยมาดีมาดีแลกตอนแรกเลยมาแลกยิงมาแลกอีกดอกดิตายเก่งสักแค่ไหน มันแลกเหรอ มาดีครับก็มาดีครับฉันแลกกันเราก็มาดีครับเราพลธนูเทพเห็นธนูเทพยอน <laughs> ตั้งชื่อให้ละเทพยอน มาอีกตัวนะเฮ้ยมาอีกตัวได้ไงมาอีกสองตัวนะสองตัวก็มาใส่หมดนะเดี๋ยวเราก็จะมาหลอกล่อเหมือนเดิมนะวิ่งหลอกล่อให้แบบศัตรูตามเรานะมาดิมาดิ อย่างนี้ห่างหลังอย่างนี้ก็เสร็จโจรดีครับมาดิห่างหลังอย่างนี้ก็เสร็จดีครับ ยิงยิงอีกทีเย้ very good อย่างนี้สิ แผนของเราก็คือเราจะเป็นมีตัวหนึ่งหลอกล่อนะพอเราจะใช้ตัวหนึ่งวิ่งหลอกล่อไปแล้วก็ให้แบบศัตรูวิ่งตามตัวนั้นฆ่านะก็จะมีพลธนูอยู่ด้านหลังยิงนะเดี๋ยวเราก็โจมตีเลยเพราะว่าถ้าเป็นตัวธนูเราต้องโจมตีนะเราไม่ต้องปล่อยให้เขาแบบยิงฟรีนะถ้ายิงฟรีเดี๋ยวเราก็ตายซิ่งอย่างแง่นะครับมาดีใส่เข้าไปใส่หมดนะครับมาดีครับนี่บวกเข้าไปตรงนี้เราถอยทับก่อนเพราะว่าเขาไม่มีป้องให้เราโจมตีนะหรือว่าไม่มีลูกปั้งให้เราทำลายนะครับ มาจังหวะนี้เราก็มาสร้างกองทัพเรื่อยๆนะ นี่จริงก็ออกมาดีอุ้ย5ตัว4ตัว5ตัวมีพลธนูแล้วก็มีตัว นัดดับตัวใหญ่ๆนะอันนี้เราบวกเลยเพราะว่าเรามีนักหอกแล้วใส่หมดดีครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปโจมตีพลธนูก่อนนะแทงพลธนูแทงพลธนูของเขาใส่เข้าไปนี่ใส่เข้าไป มาดีมาดีจะมีบวกหมดดีครับก็มาดีครับไม่กลัวเลยครับ ก็มาดีครับเปิดก่อนได้ปูดนะครับ เมื่อไหร่พระอาทิตย์จะตกเนี่ยจะได้ไม่โจมตีแล้วล่ะ ศัตรูก็โจมตีเรื่อยๆเลยนะ มาโจมตีแค่ไหนเราก็ไม่กลัวนะครับเราก็พร้อมที่จะบวกหมดได้นะครับมาดี ใส่เข้าไปอ๋อพลธนูมาดีครับ นี่พระอาทิตย์ตกแล้วเย้จริงๆมันไม่ใช่นะนี่บวกเข้าไปมันเป็นแบบพระอาทิตย์อยู่หลังเขาเองนะ มา ถอยทัพก่อนคิดว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายน่าจะเป็นแบบครั้งที่ดุดังมากเลยนะก่อนพระอาทิตย์ตกอ่ะเพราะว่าเขาน่าจะปล่อยแบบศัตรูออกมาเยอะๆเลยนะแต่เราก็ไม่กลัวนะครับเราก็พร้อมที่จะบวชหมดเลยนะครับมาดีอุ้ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเพราะมันมีตัวแบบนั้นดาบใหญ่มากนั้นดาบหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นไม่ชัด มา นรกของข้าตามเข้ามา ใส่เข้าไป ระดับแค่นี้เองไม่กลัวมาเดี๋ยวโจมตี มาใส่เข้าไปมาดีมาดีใส่หมดดีครับมาก็มาดีครับไม่กลัวมาเอ้ยพระอาทิตย์ตกสักทีดิพระอาทิตย์ยังไม่ตกเหรออุ้ยเมื่อไหร่จะตกเนี่ยไม่ตกข้าก็จะมาลาดตระเวนก่อนเลยข้าเป็นหัวหน้าของพระเจ้า อุ้ยเขามาแล้วพูดยังไม่ทางจบคำนะมาช่วงนี้เขาก็มาแล้วนะครับเราก็ถอยหลังก่อนนะครับมาก็มาดีครับบวกครั้งสุดท้ายแล้วเจ้ามานี้บวกก่อนพระอาทิตย์ตกนะใส่เข้าไปนะครับเจ้ามานี้บวกเข้าไปเดี๋ยวเราต้องวิ่งอ้อมนะเดี๋ยวเราจะไปฆ่าพลธนูโยนหอกใส่โยนหอกอะไรนะครับโยนหอกเบี้ยวเรานี่โยนหอกเบี้ยวเกิน มาอุ้ยสายฟ้าช็อตด้วยนะนี่โอ้โอ้โอ้เจ็บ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยชนะ very good ไม่ใช่สายฟ้าช็อตนะฟ้าผ่าเอ้ยเราชอบพูดว่าสายฟ้าช็อตตลอดเลยใช้เวลาทั้งหมด4นาที32วินาทีนะครับ ดัง447เราก็ชนะนะครับ448ก็น่าจะทำใน EP ต่อไปนะครับ EP นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบด้วยนะครับและก็ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งและติดตามด้วยนะครับหรือไม่ใช่ดิติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของทุกคนนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับผม